บางยาแพรกนะคะเก้าร้อยสาม
โอ้โหวันนี้
เก้าร้อยสามสิบ
พันเลยผู้ชมแต่เว้ย มา
สุดยอดมากใช่ไหมคะ
มาตอนนี้หน่อยมีของอร่อยจะให้
แชร์ เอาคืนไป
อ่า อ่ะเก็บตังค์ไป เบอร์แปด โอ้เอาคืนไปจะไป ชุดนี้ไม่มีใครเล่นได้เลย เนี่ยไม่มีเลย เอาลูกอื่นได้ไหม เอาลูกอื่นได้ไหม ไม่มีใครเล่นได้เลยชุดนี้
ตีไม่บอกเบอร์หนึ่ง
ฮะ ไปขายของก่อนดีกว่าไป อ่ะแต่ครับผู้ชมต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงนะครับรอบชิงชนะเลิศ
เทศบาลห้วยปูสุดยอดค่ะสุดยอด
ของทีมมะกอกน้ำ ทำคะแนนมาอยู่อันดับที่สองเตะคณะที่สาม
คอยนะคะ เทศบาลห้วยปูเค
ชุดนี้ทำไว้เก้าร้อยยี่สิบ
สวัสดีพี่เคค่ะ
คะแนนนะครับนับลูกได้หกสิบเก้าลูก รายนามผู้เล่นหมายเลขหนึ่งนะครับคุณสมพงษ์ดิดพึ่ง ผู้เล่นหมายเลขสองคุณอังพลหมายเลขสามนะครับคุณอังพลละไม้คุณ
สวัสดีพี่วีระฝั่งนะคะ
หมายเลข สี่คุณ
เชียร์อยู่ที่การเหมือนเดิม
กำพลลิ้วโรจน์สกุล
โอเคค่ะ
ผู้เล่นหมายเลขหกคุณสาพัฒน์อบทบ หมายเลขแปดคุณอนันต์รุ่นแจ่ม ผู้เล่นหมายเลข เจ็ดใช่ไหมเบอร์อะไร สอง ต่อเบอร์สองนะครับคุณวัชรินทร์สดนวล แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณสกลินช่วยประเสริฐเบอร์เก้าอ่ะวอร์มสองนาทีครับ รอบชิงชนะเลิศทีมมะกอกน้ำ อ่าเตรียมตัวนะครับสองนาที
หยิบมาให้แม่
รอบชิงเก้าร้อยยี่สิบผู้แพ้เตรียมตัวครับ จะแข่งไหมครับผู้แพ้จะลงไหม เห็นแต้มแล้ว อ่ะเบอร์สองมะนาวตัดหนึ่งร้อยเขาให้ผมก็พูดให้แต่น่าจะเข้าละมองท่าดู อ่าเอาพร้อมนะครับสองนาที คณะสามผู้ชมรอบชิงชนะเลิศใครจะฟ้าช่วย อันดับหนึ่งสองสามพร้อมเงินบำรุงทีมนะครับเทศกาลวัดไร่ขิงผู้ชมงานปีนะครับสิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ดค่ำคืนนี้คืนยี่สิบห้า เป็นวันที่เจ็ดของงานนะครับรอบชิงชนะเลิศ โอ้วันนี้การสามครั้งพับไม้ท่าเดียวด้วยไม่มีไฟ บ่วงนะครับทั้งสองประเภท วันพรุ่งนี้คณะแรกนะครับพบกับ ชมรมตะกร้อนนทบุรีประเภทขอไข่ทำแต้มมาอยู่อันดับที่ สี่พันร้อย เศษ แล้วก็อันดับที่ สองนะครับผู้ชมเข้ามาเป็นที่สามสุวัสดิ์ก่อสร้าง แต่คณะสอง แล้วก็คณะสามสิบหลวงพ่อกำไรนะครับเข้ามาอยู่อันดับที่สองแต่คณะสามพันสองร้อยเศษ แล้วก็อันดับหนึ่งนะครับพี่ก้อยวัดอินทำไว้พันสามร้อยสิบห้าแต่คณะสุดท้าย แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรอบชิงชนะเลิศประเภทกอไก่ไม่มีเตะเข้ารอบนะครับน็อกเลย คณะแรกเพชรพบมิตร จากกองทัพบกผู้ชมรวมกัน คณะสองนะครับพนิชการธนบุรีท่าเรือกับทหารอากาศรวมกันมา เป็นหนึ่งคณะ อันดับที่สามหรือว่าคณะสามนะครับทีมสโมสรราชนาวีเคหมูหยอง แล้วก็ปิดท้ายทีมนครปฐมสำนักงานตำรวจแห่งชาติคณะสุดท้ายมาชมกันนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ประมาณสักสองสามทุ่ม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับจะมามอบถ้วยมอบรางวัลให้กับนักกีฬาที่ทำการแข่งขัน วัดไร่ขิงนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณจิรวัฒน์ศักดิ์สมทรัพย์หรือว่าคุณหนึ่งผู้ชมวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะพร้อมนักกีฬาจับลูกครับ โอเคครับ มะนาวตัดให้เบอร์สองคนเดียวไม่เปลี่ยนใจด้วย ปรบมือสักครั้งครับเริ่มทำการแข่งขันกดเวลาครับโชคดีครับตะกอกน้ำ อ่าชุดนี้ล่ะเต็มที่เลยผู้ชมแบบนี้แต้มนี้ล่ะได้เสียผู้ชมผมบอกให้ไม่ใครก็ใครล่ะอ่า ต้องวิ่งแล้วผู้ชมพันร้อยไอ้พันเศษเนี่ย
อันนั้นไม่ต้อง
อ่าถ้าดับสามครั้งสูสีนะผู้ชมบอกให้ เอาละตั้งไว้ ไหลกลับไปสิบห้า เดี๋ยวดูกันท่านสุดท้ายผู้ชมไม่แจ๋วจริงไม่อยู่สุดท้าย สิบลงไม่มีผู้ชมเยี่ยม ไหล สิบห้าคะแนนครับเบอร์เก้า ได้แต้ม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ่าสิบห้าผมเชื่อว่าพี่กบทำได้ รอบชิงวันนี้นะ
อ๋อคุณอนันต์
วันนี้เข้าฝักเข้าฟอร์มกันแล้วไปได้เลยล่ะ
เรียนด้วยกันไม่ได้เจอมาสี่สิบปีเหรอ
เอามาตั้ง
วันนี้มาเบอร์หกเอ้ย
วันที่หนึ่งกับวันที่ห้า
เบอร์แปดครับ
เดี๋ยวไปชมตะกร้อกันวัดหอมเจ็ด
ปี
ต่อแล้วผู้ชม
ปีท็อปออฟสวัสดีค่ะ
ไหลเบอร์เก้า
คุณอาพรนะคะ
ขาไป
เอ
ไปกันไปที่นั่น
เอบางแก้ว
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
พลอย
ลดได้แล้วนะพื้นลดได้แล้วนะ
ลำนี้สวัสดีคุณ มงคลนะคะ
สิบห้าแต้ม โค้งยี่สิบ ขาไป โค้งเอาละเอาลูกใหญ่มาสู้ผู้ชมเก้าตั้ง ไม่แน่ไม่แน่เต็มที่ผู้ชม ไหลกันไปสิบห้าคะแนนครับเบอร์สองได้แต้ม นาทีเศษ สามสิบหนึ่งนาทีครึ่งไปได้ไปได้เยี่ยม เอาละเก้าตั้งรอบชิงนะผู้ชมสิบคะแนนครับเบอร์สอง จุดนี้ละครับมีโอกาส ที่ผมคิดเอาไว้ในใจนะว่าน่าจะได้แชมป์แต่จริงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมอ่านชุดนี้เอาแต่ก็ยังว่าสูสี เออ ไล่กันไปสิบห้า สวย เฮ้ยเฮ้ยยุ่งนะยุ่งนะ สองนาทีผ่านสี่สิบ นาทีละสองใบที่ยังน้อยอยู่ผู้ชมแต่หก ศีรษะเราต้อง ข้ามกันไปช่วยกันเสิร์ฟสิบคะแนนครับเบอร์เก้านิ่มนวลผู้ชมเบอร์เก้านี่เยือกเย็นอ้าวขยับ ฟ้าสิบ แพ้กลับไปไว้ออสไว้ ไหล โอ้สิบห้าแต้มสบายสบายผู้ชมไม่ตกใจครับแต้มนี้ หกสิบห้า แต่กลับมา ไหล เอาละตั้งไว้ แต่พี่นันลุย ช้าไปสิบไม่รอดไม่รอด ไหลโชะ เอาละเก้าตั้ง ไหลเอาไว้หยุดไปได้นะ ลมอย่ามาลมอย่ามา โชคดีวันนั้นอาจจะโชคร้ายวันนี้อ๋อ ไปแล้วเว้ยไปเลยไปเลย ประมาณสามรอบหกสิบห้า โอ้โหมีเก้าสามอยู่ทีมหนึ่งเก้าสามอยู่ทีมหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย มีโอกาสเหมือนกันนะชุดนี้ ถ้าเข้าดีๆนี่ มีโอกาสพันฝันแต้ม เออสิบคะแนนได้แต้ม ยาวไปยาวไป นั่งได้เลยครับผู้ชมนั่งได้เลยเก้าอี้ นั่งได้เลยครับวันนี้ดูฟรีชมฟรี เทศกาลงานปีวัดไร่ขิงครับผู้ชม เออสิบห้าแต้มเบอร์สาม ยาวไปสามรอบครึ่งตอนนี้กำลังไล่มาติดติดไล่มาติดติดอ่าเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้า เออไล่ ไก่แล้วนะหลักร้อยครับขอหนึ่งลูก กำลังไล่สิบห้า ไม่ทอดไม่ทอด สวยพี่ต้อม เอาไว้สิบห้าคะแนนเบอร์สอง มีโอกาสมีโอกาส ดูกันเอาก็เรื่อยๆให้สมาธินักกีฬานิดหนึ่ง
นี่ค่ะคุณปรีชาวงศ์
สิบคะแนนครับเบอร์สอง ได้แต้ม ร้อยสิบห้าแต้มหลักร้อยนะผู้ชม
อยุธยานะคะ
สวย ไหลเบอร์เก้า เอาละช้าไป โดนเราไว้เหลืองหมาบวงสิบห้า หมาบวงเบอร์เก้า ไหล โอ้โห พลิกออกไปอีกแม่น่าจะเป็นแต้มลูกนี้ ร้อยสิบห้าไม่ทอด ไหล สอง โอ้โห เอาแล้ววะ เจอต่อกันแล้วล่ะอีกยี่สิบ เบอร์หนึ่งก็จะลูกศอก เอาละสิบคะแนนเอาละสูสีสูสี ยกความกดดันไปให้ปูแพ้ละผมบอกให้ เออแต่กระดานสุดท้ายโชะ ข้ามกันไปสิบคะแนนแต่ไม่อยากออกจากดุ้งเลยปูแพ้วันนี้ อ่าร้อยห้าสิบห้า มาได้สวยครับตะแกะ ข้ามกันไปพี่ต้อม สิบคะแนนครับโอ้โหเบอร์สี่ขนาดหันข้างยังเข้าเลยผู้ชมได้แต้มรอบชิงชนะเลิศผู้ชมวันนี้สูสีนะ สิบคะแนนครับเบอร์สี่อ่า เชียร์กันเชียร์กันรักใครชอบใครครับ เอาละสวยละสิบ แต่กันไปตะแกะ ไก่เคียงเหมือนกัน
ปู่แพรยังอยู่
เวลาดีด้วยแต้มก็ดีผู้ชมห้านาทีครึ่งสิบคะแนนหัวเบอร์สอง
เต็ม
เต็มครั้งสุดท้าย เล่นท่าอื่นต่อไปเบอร์สองเบอร์สองชกสิบห้าหลายไว้เบอร์สองไว้เล็กสั้นขยันซอยผู้ชมมันต้องอย่างนี้
ปู่แพร
อ่าหนึ่งแปดห้า
ปู่แพรยัง
ไหล ค่อยๆช้าไปช้าไป ลมอย่าเพิ่งมาครับลมอย่าเพิ่งมาไม่เอาเปรียบกันสองทีมแรกก็ไม่มีลม ชุดนี้ยังมีลมครับ ร้อยแปดห้า ข้ามกันไปพี่นั้น ได้นะได้นะ ใกล้ๆจะหกรอบแล้วหกนาทีผ่าน ไหลช้าไปลมแรงต้องเข้าผมบอกให้ไม่งั้นเสียเปรียบผู้ชมหมาบ่วงสิบห้า ร้อยแปดสิบห้าลูกเดียวลูกนี้ละ สองร้อยไป ไหล สิบห้าแต้มครับไหลเบอร์สอง
เต็ม
เต้มครั้งสุดท้าย ไหลครั้งสุดท้ายแล้วก็สองร้อยแต้มพอดีเป๊ะ ก่อนเรื่อยๆถึงเวลาต้องมีสักห้าหกร้อย
แอร์
แปดตั้ง
น่าดูทุกที
ช้าไว้ช้าไว้
น่าดูค่ะ
เอวจับได้
สูสีกัน
หกรอบครึ่ง สองร้อยแต้ม หมาบวง
สูสีกันทุกทีม
คู่นี้ละเอกของทีมผู้ชม ไหลอำพล สวยโชะ ไปหน้ารอดแดง เออแดงแดง ไหลน้ำเงินเออ โอ้สิบห้าแต้มเอาจนได้
เองนะคะ
สองร้อยสิบห้า
นี่ก็ได้
ไก่เข้าไปเรื่อยๆจะหนีไปไหนเทศบาลบางยะแพรกตามไปตามไป เดี๋ยวก็รู้สองร้อยสิบห้า ค่อยๆค่อยๆผมยังเชื่อว่าผู้ชมชุดนี้นะฝีไม้ลายมือกระดูกกระเดี่ยวแต่ละคนนี่แม่สกัดสกัน ไปมา ศีรษะ ไหล ศีรษะกลับไป เอาละตั้งมา ไม่รอดไม่รอดอึ๊บ เอาละสองตั้งสิบคะแนนครับหมายเลขสองแคบหมดลูกละเอียดนี่อยู่ได้ผู้ชมคนละสามแปดสี่แปดเนี่ย หมาบวงมือ ไหล น้ำเงิน โอ้โหค่อยๆไหลสวยงามผู้ชมไม่เข้าไม่ตกด้วย สวยครับสิบ อ่าไงไว้เป็ดไว้ ไหลทีแล้วไหลทีแล้วตกไหลทีแล้ว
ที่วงเลย
เอ ออย่าทอดอย่าทอด
ที่วง
แปกลับไป เก้าตั้ง
เฮ้ยเฮ้ยแซม
สองร้อยยี่สิบห้า
ดึงทำไมอะลูก
ขอแปดลูกสิบคะแนนครับสองร้อยสามสิบห้า
ลูกอะไร
แปดนาทีผ่านไปเบอร์เก้า อีกสิบโดน เนี่ยคู่นี้ผู้ชมเต้นเยอะทั้งคู่ ทั้งสองทั้งเก้า
ขออภัยนะคะ
สวย
วันนี้สแตน
สิบคะแนนคนละร้อย ได้ได้หัวเบอร์แปดเพียนันพุ่มแจ่มผู้ชมนักพากย์นักพากย์แถวแถววัดหนัง หลายอีกไก่จะมีงานอีกแล้วค่อยๆสองร้อยสี่ห้า ช้าไว้ น้ำเงิน เดี๋ยวก็เข้าชุดนี้ผมว่ามีโอกาส เก้าสามเลยนะ เออแต่ถ้าหลักพันต้องมีระเบิดโค้งยี่สิบ แปดหก ไหล เออสิบห้าแต้มเก็บหมดอย่าลืมมานะมะนาวตัดเบอร์สองลูกละร้อยเขาให้ไว้เก๊กฮวยให้ไว้ เออขยับ แป้ เอาไว้เอาไว้ค่อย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 แป้ โอ้แรงเว้ย แต่นะยังทันนะเก้านาทีผ่านเก้ารอบ สองร้อยหกสิบ ไหลเออช้าไปสิบโอ้ยุ่งเว้ย แชมป์ไหมมาแชมป์ไหมขยับเมื่อคืนเหลืออีกหลายลูกนะบอกไว้ก่อนเมื่อคืนอ่านแต้มมีคนละลูกก็แชมป์ละเตะเท่าเดิมเพิ่มเติมขอให้คนละหนึ่งลูก ไหล สิบห้า เก้าตั้ง สูสีผู้ชมเอ้า แหว ตั้ง สวยนะตั้ม เออนี่กระโจนเลยเว้ยเบอร์สามเว้ยกระโจนเลยเป็ดเอ้า เอาละเริ่มเกี่ยงกันแล้วเริ่มเกี่ยงกันแล้วสองเจ็ดห้าเป็นตัวเลขที่ข้ามลูกข้ามดอกแล้วผมบอกให้
ไฟรถตำรวจ
ยังสูสีอยู่
ไฟรถตำรวจมา
มา เอาละสิบ ข้ามกันไปสิบ นาทีพันสิบรอบ เอาวะเออโอ้แต่ราคานี้เข้า แชมป์เลยนะบอกไว้ก่อนถ้าเตะสิบนาทีเท่านี้นะ เอาละตั้งเฮ้ยเฮ้ย ยงยงยง สิบนาทีจะสามร้อยแล้วผู้ชมเอ้า
โบ
อือชน ยังไงเว้ย
แพรยืนทำอะไรกันอะ
เอา เอาละตั้งไว้โอ้โหปู่แพรยืนกอดอกแข้งกันเลยอ่ะเข้าแล้ว
แม่
สิบคะแนน วันนี้ปู่แพรหันหน้ามองกันวันนี้เรา หนีบวยไปก่อนสงสัยจะไม่รอดแล้วกูว่า กลับบ้านยัง
ทีมนี้
โอ้โหยืนดูทั้งสองมุมเลย
ทีมที่สาม
เอ อได้แต้มได้แต้ม
เต็ม
โอ้โหยืนเป็นลำโพงกูเลยสองฟากสองฝั่งเลยเต็ม
ทีมนี้ทีมที่สามค่ะ
ไหล
ตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นห้วยภู
ค่อยๆช้าไว้ช้าไว้
หนึ่งพันห้าสิบห้า
โอ้ยใหม่กูแนะนำเลยวันนี้มึงอย่าลงเลย
อันดับสองเป็นบางย่าแพร
ลงไปเสียฟอร์มเลย
เก้าร้อยสามสิบ
ไหลสิบห้า ดันเสือกมาเลือกวัดลงด้วย
เต็ม
เออเต็ม แต่กันไปพี่นั้น ข้างบวงนะเป็ดโอ้โหวันนี้ของแท้ผู้ชมสู้กันสี่กันนะรอบชิงหมาบวง ออฟ เอาเลยเอ้า หมาบวงได้รถตีไว้ สามร้อยสิบสิบเอ็ดรอบครึ่ง สิบเอ็ดรอบครึ่ง สวยค่อยๆใจเย็นไว้สิบคะแนนเบอร์สอง ครั้งที่สอง ขอแปดลูกตอนนี้เริ่มจะใกล้ไล่ปาติดติด สองดักหน้าเท้า ไหลโว้ย ไม่หยุดไม่หยุด เยี่ยมนะแกะ ไหลโชะ ไหลโอ้โหดูจังหวะผู้ชมดี โดดที่อึ๊บ เอาละแดง ได้เว้ยเบอร์เก้าผู้ชมคนเดียวต้องมีสี่ร้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้คนเนี้ย ถ้าเยอะผู้ชมสองตั้ง เออติดขัดเลยเว้ยสิบห้าแต้มเบอร์สอง ไปแล้วไว้ออฟเว้ยคู่เก่าเต่าเลี้ยงผู้ชม
สวัสดีผู้ใหญ่สุจินต์
อึ๊บ
คำนวณสิงห์นะคะ
ค่อยๆ แต่ก็ไปนะต้อง
ผู้ใหญ่ไม่ได้ไปดูดำดงเหรอคะ
ไม่น่ารอดเว้ย น้ำเงินหันแล้ว ฮึบสิบห้า เก้าตั้ง หมาบวงโอ้โห ไหล โอ้ยสิบห้าแต้มตียังไงวะลูกเนี่ยยังเข้าเลยเออไหลเต็ม สามร้อยห้าสิบสามห้าศูนย์ข้างห่วง โค้งยี่สิบ เอาละสี่ใบก่อน ถ้าจะไล่หลักพันนะ ครึ่งเวลาต้องหกร้อย ถึงจะทัน สิบ สองนาทีห้าสิบวิสิบคะแนนครับเบอร์เก้า ได้แต้ม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะลืมนะลุงพรุ่งนี้ที่ไม่ว่าล้านลงพรุ่งนี้ อ่า คณะสามคณะสามไอ้หัวล้านพรุ่งนี้ เอาละตั้ง ข้างบวงเยี่ยมเป็ดต้องรัวไว้เป็ดไว้ทำให้รัวจบ ไม่รัวจบ อย่าหยุดอย่างเดียว ส่งตั้ง โดน สิบสามรอบครึ่งสามร้อยเจ็ดสิบแต้มดีผู้ชมสิบห้าคะแนนครับหมายเลขสอง บวกหมาบวกมือ ได้แต้มเอาละวะ ข้างรวง หมาเปล่า โค้งค่อยๆหมาเปล่าชก ไฟเปล่า เอาละวะ ดี ไม่ทอดไม่ทอด เร็วเร็วไปส่งหมาบ่วงเต็มเปล่ากรรมการ
ไป
หมาบ่วง อ่าใบหนึ่งใบหนึ่งเออถ่ายไว้ สวยละค่อยๆสามร้อยแปดสิบห้า เร็ว สามตั้ง ไม่แน่ไม่แน่ หมาบวงดี ช้าไว้ช้าไว้ มีโอกาสมีโอกาสจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่กำลังตามอยู่ ไหลโอ้จะแกะสกรูถอยหลังอีก เออก่อนสักสองลูก เออมาแล้ว ข้ามกลับมา เอาไว้เป็ดเว้ย โอ้ เก้าสามเดือดร้อนผู้ชมชุดนี้นะ ไล่เก้าสามก่อนสิบสี่รอบครึ่ง ข้างดวงมือ ยงยง แย่งกันเลยทีนี้กับผู้แพ้แย่งกันเลย ผมบอกให้เก้าสามนี้โหดจัด หมาบวง เอาละสิบ ข้ามกันไปนะเป็ดโอ้ลมนิ่งทุกกันนะเป็นใจผู้ชมเอ้า สวยสิบคะแนนเบอร์หก ได้ดูกันแบบสบายๆนะ
รู้อะไรรู้อะไร
หัวเบอร์หก อีกสิบ เบิ้ลนะแกะ เอาละตั้มตั้ง แปดเก้า โค้งมาแล้วยี่สิบแต้ม ลูกสร้างชื่อผู้ชมเบอร์สามโค้งหลังเบิ้ลเบิ้ล แหว ปัก ขอตั้งสองใบไว้เบอร์สามนะ เก้าใบขึ้นหลักห้า เวลาไล่แล้วไล่แล้วตอนนี้ล่ะ หัวเลี้ยวหัวต่อด้วยนะผู้ชมถ้าต่อไปได้บวยแน่มองท่าดูนะเพราะว่าผู้แพ้โอ้โหวอร์มกันยิ่งผายเลยดูครับตอนนี้เรา